ครับผมช่างสอนวงสว่าง วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Spark 135 คาบูคลัตช์มือ ซึ่งเป็นรถของคุณดุสิตกรุงเทพเอามาเช็คใหญ่นะครับ Spark 135ทำไมต้องเช็คใหญ่เพราะว่าการใช้งานยังไม่เสถียรและมีอะไรที่บกพร่องหลายๆอย่างครับก็เลยต้องมาเช็คใหญ่เช็คใหญ่เช็ควาล์วเช็คระบบน้ำเช็คทุกอย่างกระทั่งโซ่กระทั่งลมยางก็เช็คหมดทุกอย่างครับแล้วก็มีซ่อมบำรุงปั๊มน้ำเปลี่ยนอะไหล่ ครับแล้วก็มีตั้งวาล์วให้ใหม่หมดเลยครับหัวเทียนก็เปลี่ยนให้คาบูเสีย ต้องซ่อม ครับแต่อันนี้เรามีคาบูที่ซ่อมไว้แล้วสลับสับเปลี่ยนให้เป็นคาบูมือสองให้เลยครับก็ราคาเปลี่ยนคาบูคันนี้ก็คิดไปแค่700 บาทครับซึ่งทั้งลูกยางเจ็ตทั้งอะไรก็ทำให้หมดเลยครับจะดีแค่ไหนครับการเช็คใหญ่และเปลี่ยนอะไหล่แบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมช่างสอนวงสว่างวันนี้เรามารีวิวกันตอนช่วง 4 โมงเย็นนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 15 วันพุธนะครับ กุมภาพันธ์ 2566 ปีสากล 2023 รถที่มารีวิวในวันนี้เรื่องราวในวันนี้ก็เป็นรถ Spark 135 คาบูคลัตช์มือครับคันนี้เป็นรถเครื่องเดิมลูกเป็น 135 ลูก 54 มิลครับยังเป็นเครื่องเดิมอยู่ คันนี้ก็ได้ ทำการเช็คใหญ่เป็นรถของคุณดุสิตนะครับอยู่กรุงเทพ ก็นำมาให้ช่างสอนได้ทำการเช็คใหญ่มีเช็คทุกระบบนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนคาบูมือสองคือพูดง่ายๆก็เป็นการซ่อมนะครับซ่อมเปลี่ยนคาบูแต่ว่าช่างสอนไม่ได้เอาลูกเก่าซ่อมนะครับเอาลูกใหม่ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็ราคาย่อมเยาครับคิดลูกค้าไปสมาชิกไปแค่700 บาทนะครับแล้วก็มีซ่อมบำรุง เปลี่ยนอะไหล่ปั๊มน้ำนะครับแล้วก็มี เช็คใหญ่ให้ครับหัวเทียนก็เปลี่ยนให้ด้วยครับ ระบบน้ำระบบอะไรเช็คให้หมดวาล์วน้ำทำให้หมดทุกอย่างเลยตอนนี้เครื่องเงียบ ครับ ก็ทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ คาบูเดิมกินน้ำมันนะครับแล้วระบบปั๊มน้ำก็ตีนก็บวมหมดแล้วครับใช้ไม่ได้ดีตอนนี้ช่างสอนก็เลยเอามาทำให้ใหม่นะครับทำใหม่แล้วตอนนี้ก็โอเคแล้วครับ เรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับว่า ตอนที่มาเสียงดังแก๊กตอนนี้เงียบแล้วครับ เครื่องเงียบครับแต่ท่อดัง <laughs> ท่อมีเสียงนิดหน่อยครับคาบูเดินเรียบครับจูนอากาศได้ของเดิมตั้งเดินเบาตั้งเร่งไม่ได้นะครับ มันตายก็ช่างสอนก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับตอนนี้ดีแล้วครับนี่ครับ เร่งง่ายครับ เร่งขึ้นดีอะไรดีหมดทุกอย่างนะครับ ก็ พร้อมใช้นะครับเจ้าของก็จะได้เอาไปใช้ได้นะครับคันนี้ก็ ปรับสภาพทุกอย่างเลยนะครับปรับสภาพให้หมดทั้งน็อตทั้งแฟริ่งอะไรที่ไม่ดีคอก็ตั้งให้ใหม่คอหลวมก็ตั้งให้ใหม่วาลาเบรกมันกุ๊กกักกุ๊กกัก ก็ตั้งให้ใหม่ปรับตั้งให้ใหม่หมดครับทุกอย่าง พร้อมนะครับหลอดไฟก็เปลี่ยนหลอดไฟหรี่นะครับหลอดไฟหรี่ข้างหน้า2ดวงนะครับไม่ติดมาก็เปลี่ยนให้ใช้หลอดสแตนเล่เลยนะครับและไฟท้ายก็เปลี่ยนให้ไฟท้ายขาดไฟแสงสว่างไม่มีครับตอนนี้ก็มีทั้งแสงสว่างแล้วก็ไฟเบรก ครับมี2อย่างพร้อมใช้ไฟหน้าปัดก็มีแสงสว่างให้ครับ ก็เป็นอันว่าจบนะครับรถ Yamaha Spark 135คาบูคลัตช์มือของคุณสุสิทธิ์กรุงเทพคันนี้เสร็จเรียบร้อยเช็คใหญ่ครับก็ พร้อมใช้จะได้แจ้งเจ้าของให้มารับไปเจ้าของก็ต้องใช้รถอยู่ครับก็รีบทำให้แล้วครับ ก็คงต้องจบคลิปวิดีโอสำหรับ วันนี้เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างครับผม